สวัสดีค่ะ วันประสูติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีนะคะ คือวันที่ 3 มิถุนายนค่ะ เป็นสมเด็จพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบันค่ะ สถานที่พระราชสมภพคืออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ พระองค์ทรงเข้าเรียนระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา จากนั้นจึงทรงเข้าศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต ณ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจนจบการศึกษาเมื่อปี พ.ศ. 2543 ค่ะ